ข้าวก็ไม่อร่อยเลย ก็เลยซื้อขนมเส้นมาตำเอา ขนมจีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จะพามาตำซั่วขนมจีนค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็เอาพริกกระเทียมใส่เข้าไปนะคะ ตามด้วยชูรสค่ะ แล้วก็ตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดก่อนนะคะทุกท่านค่ะ ค่อยเอาปลาร้าน้ำปลาแล้วก็เครื่องใส่เข้าไปค่ะ เติมกะปิเข้าไปหน่อยนึงนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมกะปิขึ้นมาอีกนิดค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะทุกท่านค่ะ ปลาร้าใส่เข้าไปจ้า แต่ก่อนลูกสาวไม่กินปลาร้า เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใส่ปลาร้าคือไม่อร่อยค่ะทุกท่านค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปนะคะทุกท่านค่ะ มะเขือใส่เข้าไปจ้า ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะนาวบีบค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาแตงใส่เข้าไปด้วยสักลูกค่ะทุกท่านค่ะ
ใส่แตงด้วยค่ะ ตำขนมจีน หมูยอ แล้วก็ผักบุ้งลวกนะคะ โคเลจ้า
ขนมจีนเส้นใหญ่นะคะ ครั้งแรกค่ะทุกท่านค่ะ ที่เอาเส้นใหญ่มาลองตำดูนะคะ
เต็มครก โคเลจ้า โอ้ย โคเลได้บ่เนาะทีนี้ เต็มครกเต็มนี่เลย ป๊าดติโถ สิกินเซ็งบ่นะ ป๊าด ยั่วๆ เลยจ้า เต็มครก นานแล้วไม่ได้กิน ป๊าด ใส่หมูยอ ใส่ไข่เค็ม ผักบุ้ง เต็มจาน มาค่ะ อากาศร้อนๆ ไม่รู้จะกินอะไร กินข้าวก็ไม่อร่อยเลย ก็เลยซื้อขนมเส้นมาตำเอา ขนมจีนเส้นใหญ่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ